ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้าน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง มาพร้อมกับบรรยากาศที่ลม ลมเป็นตาหน่ายให้ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังมันบ่ได้ล่ะ ลมพัดนี้ เสียงที่บ่พึงปรารถนาสิดังวือๆ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็อย่าว่ากัน มาเก็บภาพปล่อยงัวไปเลี้ยงของพี่น้องบ้านม่วงใต้ให้เบิ่งอีกคือเก่า กำลังปล่อยออกมามันลื่นลั่นลื่นลั่นอยู่ เต็มเลย แต่มันลมนี่คือสิแรง ลมคักลมแน่พี่น้อง ฝนตกมาแล้วก็สิแรงอีกล่ะ แนมมันท่ากัน สอนแต่ลมนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ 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 พอออกมาหาอยู่หากิน จั่งใด ตักเบิ่งใส่ท้องเจ้าของไว้ก่อน โอ้ย ตาย แท้ลมพี่น้อง ลมหายลมขาด จักว่าลมหยังนักหนา แหม รถขาวปอดทางนั้น
เก็บไปแขวนกันไม่ไกล เอ้ย เห็นบ่ พุ่นน่ะ กินนมก็ได้ไกลพุ่นน่ะ
หลายคักหลายแน่พี่น้องว่า โอ้ย
ตาย ตาย เขาก็ได้ ผู้ใดก็ได้
ก็แวะลงนี่ก่อนว่าซั่น เลาะแก้มลิงไปเรื่อยๆ ทางนี้ว่าแว่กันจักหน่อย หลีกทางกัน มันหลายโพด ไปจั่งใด มันก็หลายอีหลี ปล่อยมาแล้วมาโฮมกันจั่งซี้ โอ้ย ชีวิตเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ราคาก็ถูก โอ้ย จักว่าสิว่าจั่งใด เอา ไปนอนทางนั้นก็ได้ แสดงว่าบ่แม่นงัวมัน มันบ่ให้เข้าหมู่มัน มันบ่ให้เข้าหมู่ มันบ่ไปแกมหมู่มัน มันรู้จัก บอดี้การ์ดมันรู้จัก ออกมาแล้วหาของใส่ท้องก่อน เอา กินเอาลูกเอ้ย นี่ก็กินได้ละ เป็นฝูงไผฝูงมันเลยครับพี่น้อง กำลังคัดออกจากกันอยู่ ไปทางใดดี แต่ก่อนตอนสมัยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวเนี่ย โอ้ย ม่วน ม่วนก็ม่วน ทุกข์ก็ทุกข์ ทุกข์มื้อฝนตกริน บ่อยากเลี้ยง นั่น เอาอีกแล้ว คือว่ากินตัวใหญ่โพด บ่ให้ไปนำ จักหยัง หมาก็ได้ แต่ว่าบ่แม่นหมู่กู บ่ให้ไปนำเด้อ ไป นี่ตัวนี้เป็นตาฮัก ตะปอกละปอกไป เออ ทางลงมูลพี่น้อง น้ำมูลก็หลาย เมื่อกี้ก็ขวมไปแล้วฝูงใหญ่หนึ่ง มันก็หลายไฮ่พี่น้อง รถคักรถแน่อยู่สามตัว ลงแล้วพี่น้องเอ้ย หลายๆ เด้อ ธรรมชาติบ้านเฮา แต่ว่าเกิดอิหยังขึ้น จักลมคักลมแน่ จักลมซาอิหยังบ่รู้ แต่ว่าก้อนขี้เมฆก็มีอยู่เนาะ แต่เบิ่งก็ได้ ว่ามันสิแรงก็คือสิบ่แรง เพราะว่าพอได้ลุ้นอยู่ คิดหาหม่องสิเลี้ยงพี่น้องแต่ละมื้อ นี่ก็สิไปจั่งซี้ล่ะ พอมื้อ ไปกินตามเลาะ แก้มลิงไปเรื่อยๆ มันก็พอได้กินอยู่ หญ้าก็เขียวๆ ให้เห็นอยู่ ไปฮอดพุ้นแล้ว มาหากินไปเรื่อยๆ พอได้ใส่ท้อง นี่มันก็กินพี่น้อง เล่นไปเรื่อยๆ แต่ว่าอยู่ในสวนบ้านน้อยดอนทองที่หลายไฮ่หลายทาง โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น เสียแต่หญ้าออกจากสวนวันนั้นก็บ่หวาดบ่ไหวอยู่ คักลมแน่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง กำลังแรงใจ บ่ถิ่มบ่ปะกัน ขอบคุณหลายๆ ครับ คำว่าขอบคุณเท่านั้น พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ